เหรียญ50สตางค์2พ.ศ.นี้น่าสะสมมากๆหายากแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ พี่จอยมาอีกแล้วเกี่ยวกับเหรียญสะสมธนบัตรสะสมนะคะ วันนี้ขอ พูดถึงเหรียญ เล็กๆกันบ้างนะคะ เป็นเหรียญชนิดราคา50สตางค์ที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันกันบ้างนะคะ เป็นเหรียญ50สตางค์ที่ หลายๆคนอาจจะมองผ่าน ไปก็เป็นได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบสะสมขอให้เก็บทุกอย่างไม่ว่าจะ25ตังค์50สตางค์นะคะ เราชอบสะสมต้องเก็บ ให้ได้ ในเรื่องของเหรียญหรือว่าธนบัตรนะคะ วันนี้พี่จอยจะให้เพื่อนๆมาชม เหรียญ50สตางค์2พ.ศ.นี้นะคะ ค่อนข้างที่จะหายากมากๆเลยนะคะสำหรับ เหรียญ50สตางค์ที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ ถ้าเพื่อนๆพบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะ เป็นเหรียญ50สตางค์สีทอง นะคะ เป็นเหรียญเล็กๆที่ บางทีเราไม่ได้ใส่ใจนะคะ เพราะว่าบางทีไปซื้อของจับจ่ายซื้อของตามเซเว่นนะคะ จะได้เงินทอนแบบนี้มา พี่จอย ชอบนะคะ ความสวยงามความชัดเจนของเขา แล้วก็เป็นสีทองที่ สวยงามนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ เหรียญนี้ก็ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะคะ สองเหรียญนี้น่าสะสมมากๆสองเหรียญ2พ.ศ.นะคะ พี่จอยก็จะมาบอกกล่าวเพื่อนๆนะคะ วันนี้พี่จอยจะไม่พูดถึงจำนวนการผลิตนะคะ เหรียญแรกเรามาดูเหรียญแรกนะคะ ด้านหลัง ก็จะเป็น พระธาตุดอยสุเทพนะคะ พระบรมธาตุดอยสุเทพนั่นเองนะคะ50สตางค์นะคะ เป็นเหรียญที่ ปีพ.ศ. 2533 ค่อนข้างหายากนะคะเพื่อนๆจ๋าน่าจะไม่ค่อยพบเจอแล้วสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2533 นะคะก็มีการซื้อขายกันนะคะอยู่ที่15 บาทถึง20 บาทนะคะสำหรับ ชนิดราคา50 บาทนะคะมีการซื้อขายของนักสะสม กันแล้วนะคะ ตอนนี้ถ้าหากว่า เพื่อนๆพบเจอนะคะเก็บได้เก็บเลยนะคะอนาคตสดใสแน่นอนนะคะไม่แน่นะคะอนาคตอาจจะมีราคามากเพราะว่า อยู่ที่พ.ศ.ของเขานะคะเป็นพ.ศ. 2533 นะคะอีกเหรียญหนึ่งนะคะก็จะเป็น50 สตางค์ พ่อหลวงร.9ของเรานั่นเองนะคะก็จะเป็นปีพ.ศ. 2544สำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2544 ก็มีการซื้อขายกันแล้วนะคะสำหรับ50 สตางค์สีทองแบบนี้สวยงามมากนะคะสวยงามจริงๆนะคะสวยงามกว่าเหรียญปีพ.ศ. 2533 อีกนะคะเพราะว่าเขามีความมีเงา มีความ โดดเด่นนะคะ สวยนะคะ สวยตรงที่พศด้วยพี่จอยชอบนะคะพศ 2544 กับ 543 เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบสะสมก็น่าที่จะเก็บสะสมมากๆเลยสำหรับ2เหรียญ2ปีพศนี้นะคะ เก็บได้เก็บเลยนะคะพี่จอยก็บอกให้เพื่อนๆก่อนนะคะว่าพี่จอยไม่ได้รับซื้อหลายๆท่านหลายๆคนก็ติดต่อมาว่าพี่จอยซื้อไหมนะคะทางที่พี่จอยก็บอกต่อตลอดเลยนะคะว่าพี่จอยไม่ได้รับซื้อแต่ก็โดนดราม่าบ้างนะคะว่า หากิน แบบนี้อะไรอย่างนี้เอาเข้าจริงไม่ซื้ออะไรประมาณนี้นะคะแต่พี่จอยก็บอกเสมอมาพี่ช่องพี่จอยไม่ได้รับซื้อนะคะก็จะซื้อเป็นบาง เหรียญที่ เพื่อนๆที่ คุ้นเคยกันและก็ชอบพอกันถึงจะ รับซื้อเขาไว้นะคะแต่ถ้าจากที่อื่นพี่จอยขอบอกก่อนว่าพี่จอยไม่รับซื้อนะคะสวยงามมากมายเลยนะคะสำหรับ2เหรียญ ปีพ.ศ. 2544 กับพอปีพ.ศ. 2533 นะคะ ชนิดราคา 50 สตางค์นะคะ มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 15 บาทถึง 20 บาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าหายากมากๆแล้วนะคะสำหรับ2เหรียญนี้ ก็มาบอกกล่าวให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมได้เก็บสะสมไว้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อย ขอบคุณมากมายที่เป็นเพื่อนกันมายาวนานนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ